สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาที่พุทธปัญญาภิรมย์จะขอเชิญชวนคุณผู้ชมมารับเช้าวันใหม่ด้วยจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานนะคะ
วันนี้ค่ะเรามีปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้โดยท่านเจ้าคุณพระศรีสิทธิมุนีเจ้าอาวาสวัดโพนิมิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมาฝากกันในช่วงนี้
ธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
โยมคิดว่า ปาฏิหาริย์มันมีจริงไหมโยม เพราะโยมจะเพิ่งเชื่ออาตมานะโยมนะ เออพระพุทธศาสนานี่เขาสอนว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะว่าเขาเป็นครูของเรา อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะว่า เรานั้นได้อ่านตำรับตำรามา แต่พุทธศาสนาสอนให้เราพิสูจน์โยม นะเรื่องปาฏิหาริย์ในทางพุทธศาสนาปาฏิหาริย์นี่ก็พูดง่ายๆก็คือมีสาม หนึ่งในเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ ท่านทั้งหลายมานั่งอยู่ในที่นี้มาด้วยปาฏิหาริย์นะท่านนะ ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์มาไม่ได้อาตมามาที่นี่เพราะปาฏิหาริย์นะโยม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมาได้อย่างไรคำถามที่สองถามว่าแล้วเราจะสร้างปาฏิหาริย์เนี่ย ได้อย่างไร อืมเรานี่สร้างปาฏิหาริย์ได้จริงไหม น่าคิดนะโยมนะจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวท่านทั้งหลายมาก มาว่ากันเรื่องของปาฏิหาริย์ในพระพุทธศาสนากันโยมนะ ในอันดับแรกเขาเรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ ก็คือเรื่องฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ดำดินได้ในทางพุทธศาสนามันมีจริงนะโยมนะพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ อย่างในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีเศรษฐีคนหนึ่งนะโยม ได้ไม้จันทร์เป็นต้นมาเลยใหญ่มากนะโยมนะ ก็ทำยังไง จะให้มันเป็นประโยชน์ก็เลยเอาไปให้คนเนี่ยกลึงไม้จันทร์ไม้จันแดงโยม เศรษฐีก็จะคิดว่าเอ๊ะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเกี่ยวกับพระอรหันต์นะโยม มีจริงหรือเปล่า ก็เลยให้คนไปจ้างเขากลึงบาตรเป็นบาตรไม้จันแดงโยมเอาไปแฝงมันยอดไผ่ แล้วก็ประกาศไปทั่วหมดเลยให้คนเป่าร้องมาถ้าพระอรหันต์ในโลกนี้มีจริงนะโยมนะ ต้องเหาะมาทางอากาศ ต้องเหาะมาเท่านั้นนะ แล้วถ้าเกิดว่ามีพระอรหันต์เหาะมาเอาบาตรบนยอดไผ่ได้จริงเนี่ย เราตัวเศรษฐีพร้อมด้วยบริวารแล้วจะทำนุบำรุงอุปถากจนกว่าชีวาจะหาไม่กันเลย สมัยนั้นก็จะมีพวกเดรัจฉีพวกปลอมบวชเนี่ยเห็นแก่ลาภสักการะ เยอะในสมัยนั้นพระพุทธศาสนาก็รุ่งเรืองในประเทศอินเดียเลยโยมทำยังไง พวกเดรัจฉีมันก็ไปเตรียมกันโยม ไปเตรียมว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้านี่เป็นอาจารย์ อาจารย์ก็ไปบอกว่าเดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปทำท่าเหาะ ขึ้นไปบนยอดไผ่พวกแกเป็นลูกศิษย์ข้าแกก็คอยดึงแขนดึงขาข้าไว้แล้วก็ประมาณบอกว่าเอ้ยโอ้โหอาจารย์แค่บาทใบเดียวต้องถึงมืออาจารย์เราไม่ต้องหรอกอะไรประมาณนี้ นี่พวกมันอวยกันเองโยม สมัยนี้มีคนลักษณะแบบนี้เยอะนะโยมนะ เออก็ต้องระวังไว้บ้างทีนี้ มีพระเถระอยู่สองรูปคือพระมหาโมคคัลลานะเถระ กับพระปินโดละภารัตวาชะทั้งสองรูปนี่มีฤทธิ์ทั้งคู่เลย พระมหาโมคคัลลานะก็บอกว่า ปินโดละภารัตวาชะ ไม่ต้องถึงเราเราแค่เหาะไปเอาบาตรท่านไปจัดการท่านเป็นพระอรหันต์รุ่นน้องเราเป็นอรหันต์รุ่นพี่ใช่ไหมไปเหาะเหาะไปเอาบาตร พระปินโดละภารัตวาชะก็ทำตามรุ่นพี่บอกเหาะไปจริงๆโยมเหาะไปเอาบาตรมา พอไปเอาบาตรมาเสร็จแล้วเศรษฐีนับถือมาก นับถือเลยโอ้โหมีจริงนี่พระอรหันต์มีจริงปรากฏว่า พระพุทธเจ้ามาโยม ไปไปหาพระพุทธเจ้าพอไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอะไรเรียบร้อยพระพุทธเจ้าตำหนิ เออตำหนิพระแสดงฤทธิ์โยม ตำหนิ พอพระพุทธเจ้านี่คือไม่เห็นด้วยในการที่จะให้พระแสดงฤทธิ์ก็ ต่อไปนี้ก็เลยห้ามพระแสดงฤทธิ์เพราะนั้นพระแสดงฤทธิ์ไม่ได้ เพราะเหตุผลว่า ชาวบ้านไม่ได้อะไร พระเจ้ามีเหตุมีผลนะ คือไม่ได้อะไรอ่ะคือคำถามว่าเหาะได้แล้วไงดำดินได้แล้วไงหายตัวได้แล้วชาวบ้านกับพ้นทุกข์ไหม อ่ะโยมลองคิดว่าจริงไหมล่ะ สมมติพระบางทีก็ลอยน้ำได้เอามือที่อาตมาเห็นนะเอามือจุ่มไปในกระทะน้ำมันร้อนๆเดือดได้ แล้วชาวบ้านได้อะไรเขายังทุกข์ยากอยู่เลยเขายังยากจนอยู่เลยเขายังตกงานอยู่เลย สิ่งต่างๆนี้ช่วยชาวบ้านได้ไหมไม่ได้โยม เหตุผลชนี้พระเจ้าจึง ไม่ทรงสรรเสริญเรื่องการแสดงฤทธิ์ อีกเลย แล้วก็ฤทธิ์ครั้งสุดท้ายที่แสดงคือเขาเรียกว่ายมกปาฏิหาริย์อันนี้คือเรื่องของของบุญ เรื่องของของบุญญฤทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์นะอิทธิฤทธิ์นี่ก็ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บที่อาตมาบอกท่านทั้งหลายมานั่งอยู่ในที่นี้ได้ท่านมาด้วยฤทธิ์เหมือนกัน ฤทธิ์ที่ว่านี่เขาเรียกว่าบุญญฤทธิ์โยมเออท่านทั้งหลายมาด้วยบุญ บุญมีสามทางนะโยมนะบุญทางกายบุญทางวาจาบุญทางใจ ท่านทั้งหลายอาตมาเชื่อว่านั่งอยู่ในที่นี้นะรวมถึงที่ชมอยู่ด้วยเนี่ยเป็นผู้มีกุศลและจิต ที่ดีเป็นมหากุศล คือมีกายวาจาใจพร้อมที่จะฟัง นำเอาสิ่งดีเอาเป็นเอาสิ่งที่เป็นมงคลเข้าเข้าสู่ทางปากของเราทางใจของเราทางการกระทำของเราโยมเพราะนั้น คนโบราณยังสอนว่าบุญฟังนี่เข้าทางหู บุญดูนี่เข้าทางตา บุญภาวนานี่เข้าทางใจบุญกราบบุญไหว้เข้าทางฝ่ามือ ใช่ไหมโยมเพราะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายก็มาด้วยด้วยฤทธิ์ประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าบุญญฤทธิ์โยมฤทธิ์ที่สามเขาเรียกว่าพระปริต พระปริตนี่คือการสวดมนต์อาตมาเนี่ยสวดมนต์สวดมนต์เยอะโยม สวดมนต์เนี่ย มันแปลกนะโยมนะอาตมาเชื่อว่าเสียงสวดมนต์เนี่ยที่โยมสวดเมื่อสักครู่นะโยม เสียงสวดมนต์เป็นเสียงสวรรค์สำหรับอาตมานะ เสียงสวดมนต์เป็นเสียงที่คอยสกรีน คนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเรา อาตมาเชื่อเสียงสวดมนต์เป็นเสียงที่เรียกคนดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตเราเช่นเดียวกัน เราสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ยโยมไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ตั้งจิตให้มันดีนะอาตมาสวดมนต์เช้าเช้าเย็นเช้าเย็นบางวันก็มีรอบบ่ายด้วยอะไรด้วยแล้วแต่นะครับเพราะนั้นสวดบ่อยๆมนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกมนต์นี่พุทธเจ้าถือว่าเป็นโอธรรมโอสถขนานเอกที่ช่วยเสกคนใจง่ายให้เป็นคนใจงาม เสกคนใจดำให้เป็นคนใจดีเสกคน ขี้ตนีให้เป็นคนใจบุญ เพราะนั้นการเจริญมนต์นี่ ไม่ใช่ว่าเรื่อง มันดูเหมือนไม่มีอะไรโยมแต่เราจะก้าวข้าม อุปสรรคความทุกข์ปัญหาอะไรต่างๆได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย มันจะ ไปของมันเองตามกาลและเวลา โยมเพียงแต่ว่าโยมต้องอดทนหน่อยนะครับโยมต้องอดทนในเรื่องของพระปริตเวลาโยมสวดมนต์เนี่ยพระประธานอยู่ด้านด้านขวาเราโยมเห็นไหมพระประธานโยมกราบพระประธานโยมเห็นอะไรจากพระประธาน ใช่ไหม พระประธานก็สอนเราเป็นปริศนาธรรมนะโยม นะ ตาดู หูยาน นั่งทนนานไม่ขานตอบยิ้มปลอบประโลมใจโยม อันนี้เป็นปริศนาธรรมที่พระพุทธรูปสอนเรา เวลาเรากราบพระพุทธรูปอย่าให้สะดุดทองคำ กราบพระธรรมอย่าให้สะดุดใบลาน กราบพระสงฆ์อย่าให้ถูกลูกชาวบ้าน แต่จงกราบพระพุทธเพราะเราเห็น คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระอริยสังฆเจ้า แล้วเราเอาไปประพฤติปฏิบัตินั่นจะเกิดประโยชน์กับเราตาดูโยมสังเกตพุทธรูปสิ ตาสังเกตที่ตาพุทธรูป มองชั่วแอกมองประมาณนี้ชั่วแอกไม่เกินนี้ใช่ไหมโยม อืม มีไหมโยมพุทธรูปวัดไหนบ้างเบิ่งตามองไปข้างหน้าตรงอ่ะ มีไหมไม่มีโยมไม่มีหรอก พุทธเจ้ากำลังสอนเราว่า เวลาเราใช้ชีวิตในในประจำวันของเราเนี่ยเรา จะต้องสอดส่องดูตัวเองก่อน พุทธรูปสอนให้ดูตัวเองนะ ไม่ดูคนอื่น เพราะว่าเราเนี่ยมองไปเนี่ยมองเห็นแต่คนอื่นมองเห็นคนอื่นแปลว่าอะไร แปลว่าเรามองเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นเห็นแต่ความผิดพลาดของคนอื่น หลานถือแก้วน้ำเดินมาเสิร์ฟแขกเป็นเด็กสะดุด แก้วแตก ด่าลูกด่าหลานซุ่มซ่ามจริงไหมโยม จริงๆเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราทำงานไม่ได้ทำไมเราไม่ไปทำเอง เราต้องโทษตัวเราเองทำไมเราไม่ไปทำเองเพราะนั่นมันเด็กอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นพระพุทธรูปสอนให้ดูว่าวันนี้เราทำความดีให้กับตัวเราเองหรือยังเราทำประโยชน์ให้กับตัวเราเองและคนในครอบครัวของเราในชุมชนและองค์กรของเราหรือยัง ดูแค่นั้นพอวันนี้เรามีความผิดพลาดบกพร่องในตัวของเรา มากน้อยแค่ไหนแล้วเราได้แก้ไขข้อบกพร่องอันนั้นหรือยัง พระพุทธรูปสอนเราแบบนี้นะโยมนะตาดูสองหูยานโยมพระพุทธรูปนี่ ทุกที่หูยานยานยาวๆสอนให้เรานี่หูหนัก สอนให้เราเป็นคนหนักแน่นอย่าหูเบาใครมาเป่าหูก็เชื่อคนง่ายเพราะนั้นเวลาเรา กราบพุทธรูปโยม หูยานต้องหนักแน่นฟังหูไว้หูเอออย่าไปเชื่อคนง่าย แล้วก็ต้องมีข้อมูลฐานข้อมูลที่จะต้องทำให้เราเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่ามันใช่หรือไม่และที่สำคัญมันเป็นประโยชน์ กับชีวิตเราไหมเป็นประโยชน์กับครอบครัวเราไหมเป็นประโยชน์ต่อองค์กรไหม อันนั้นก็น่าจะเพียงพอเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน กราบพระถ้าเราเห็นอย่างนี้แสดงว่าเรากราบพระ ถึงพระพุทธรูปเนี่ยถึงพระพุทธเจ้าจริงๆนะโยมนะประการที่สาม นั่งทนนาน พระพุทธรูปเนี่ย โยมเห็นไหมเคยเห็นพระพุทธรูปที่นี่เดินไปไหนมาไหนไหม เอออยู่บนเนี่ย บนโต๊ะหมู่โยมเออเวลาไม่มีคนเข้าห้องเดินไปเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่าเว้ย มีไหมโยมไม่มีเลยโยมใช่ไหมเพราะอะไร พระรูปสอนเราให้เราเป็นคนอดทน อดกลั้น หลวงเจ้าสอนว่าขันติปรมังตโปติติขาโยม อดในสิ่งที่ต้องการทนในสิ่งที่ไม่ต้องการโยม บางทีที่เรามัน ต้องการเราไม่ได้เราต้องอด บางทีก็สิ่งที่เราไม่ต้องการมันก็มาเช่นคำพูดที่มันแย่ๆเราก็ต้องทนให้มันได้ ถ้าเรากราบพระแล้วเรารู้สึกแบบนี้เราคิดแบบนี้เราเข้าถึงธรรมพระพุทธเจ้าแน่นอนเอ่อประการต่อมาไม่ขานตอบ โยมเคยเห็นพระพุทธรูปนั่งอยู่วัดไหนก็ได้โยมเป็นนินทาใครไหมโอ้ยไอ้พระวัดนั้นไม่ดีเลยเว้ยพุทธรูปนั้นไม่สวยเลยเว้ยมันสู้วัดนี้ไม่ได้มีไหมหรือโน่นโอ้ยนั่นเกศหักไม่สวยมีไหมโยม ไม่มีโยมแล้วทำไมเราเป็นชาวพุทธทำไมเราไปนินทากันใส่ร้ายกันป้ายสีกันจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ไปคอมเมนต์ตัดสินกันไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะแยะหมดเลยโยมเพราะอะไรเพราะเรา กราบพระทำบุญแล้วเราไม่ได้เอา สิ่งต่างๆนี่นะเข้าไปมาสอนมาสอนไปไปพฤติปฏิบัติด้วยตัวของเราเองโยมมันก็มีปัญหาอย่างนั้นไม่ขานตอบยิ้มปลอบประโลมใจยิ้มเนี่ยมันเป็นเป็นการลงทุนที่ มีราคาถูกที่สุดแต่มันได้ อานิสงส์มากที่สุดเลยนะเพราะนั้นการยิ้มคือมิตรภาพนั่นเอง กราบพระไหว้พระสวดมนต์นึกถึงแบบที่อาตมาบอกโยมเนี่ยโยมเพราะนั้น วันนี้เราท่านทั้งหลายมาทำอะไรมาทำดีเอาไว้เป็นทุนมาทำบุญเป็นกำไรเอาความสุขใจเป็นรางวัลของชีวิตสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาฟังธรรม ครบเลยในวันนี้โยมนะประการต่อมาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ฤทธิ์ประการที่สองในพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่า อาเทศนา ปาฏิหาริย์โยม ตัวเทศนาปาฏิหาริย์ก็คือการทายทายใจ มีพระอาจารย์รูปหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ วัดพระพุทธบาทตากผ้าชื่อพระอาจารย์ชาตรี พระอาจารย์ชาตรีนี่ก็มีเพื่อนอาตมาคนหนึ่งก็เป็นเณรตอนนั้นเป็นเณรบวชเรียนด้วยกัน ก็ไปหาพระอาจารย์ชาตรี เณรนี่ก็บวชมา สามสี่ ปีแล้วก็เบื่ออยากจะสึกโยม ไม่รู้จะทำอะไรก็จะสึกก็ไปกราบพระอาจารย์ชาตรี ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน พระอาจารย์เขาก็อยู่ๆก็ เห็นเณรมาแล้วก็เห็นอาการแปลกๆของเณร พระอาจารย์ก็มานั่งสนทนาธรรมชวนคุยไปเรื่อยครับเป็นพระปฏิบัติวัดพระบาทตากผ้าเนี่ยก็มานั่งแล้วก็ถามเณรว่าเณร อะไร ที่มันเปิดแล้วเย็นปิดแล้วร้อน อืม อันนี้ข้อหนึ่งข้อที่สองอะไรที่มันเปิดแล้วร้อนปิดแล้วเย็น อะไรเปิดแล้วเย็นปิดแล้วร้อนโยม พัดลมฮะ ก็ได้นะพอฟังได้นะอืม พอได้มาใกล้เคียงใกล้เคียงมีคำตอบอื่นไหมครับนอกจากพัดลม แอร์สาธุ คำตอบของพระอาจารย์ก็คือหน้าต่างโยม ใช่นี่ห้องนี้ถ้าไม่มีแอร์นะเสร็จเลยโยม ร้อนจริงไหมคำแรกเปิดแล้วเย็นปิดแล้วร้อนอันเนี้ย หน้าต่างบ้านเรามันแปลกนะโยมโยมเปิดหน้าต่างบ้านโยมมาเนี่ย ลมเข้าอากาศถ่ายเทแปลว่าอะไรนำเอาสิ่งดีๆเข้ามาสู่บ้าน บ้านร่มเย็นเป็นสุขโยมอันที่สองเอ่อเปิดแล้วร้อนปิดแล้วเย็นนะโยม อ่ะเฉลยอะไรที่มันมันเปิดแล้วร้อนปิดแล้วเย็น อายตนะโยม ตา หู จมูกลิ้นกายแล้วก็ใจโยมสังเกตดูจริงไม่จริง โดยเฉพาะยิ่งเอาทีละอย่างก่อนโยมนะตา เปิดแล้วมันร้อนจริงไหมโยมโอ้โห ไม่ต้องอะไรอ่ะอยู่บริษัทพอสิ้นปีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันผลงานดีมีโบนัส อือหือเราไม่ได้โบนัสนี่ตานี่ร้อนเราอุเลยนะโยมนะมันอยู่ไม่ได้ทุรนทุรายอืมทำไมมันได้ทำไมเราไม่ได้เราก็ทำงานเหมือนกันโน่นนี่เริ่มแล้วแม่โยม เพราะนั้นพอตามันเปิดไปรับรู้อะไรมากๆอ่ะใจมันสัมผัสได้มันเริ่มร้อนดิจริงไหมอยู่ไม่ได้นะโยมนะไอ้ตาแบบนี้เขาเรียกตาอะไรโยมตาเนี่ยบอกกิเลสคนจริงนะ เออตาบอกกิเลสคนตาเมื่อกี้เขาเรียกคนตาเหล่โยมนะ <laughs> ตาโอ้ยคนตาเหล่มขี้ฉาโยมอยู่ไม่สุขอ่ะเออได้อะไรมั่งอ่ะนี่ได้เอ้ยเราได้ไม่เหมือนเขามันยังไงเนี่ยอืมแม้แต่อยู่บ้านกันเหมือนกันนะพ่อแม่ให้เราไม่เท่ากันนะเราก็รู้สึกแย่อย่างนี้เป็นต้นได้สมบัติจากพ่อแม่ไม่เท่ากันเราก็ทุกข์ เพราะตามันรับรู้ใจมันรับรู้ไงตามันเห็นใจมันรับรู้เดือดร้อนอีกตาบางคนนี่เป็นคนตาหวานใช่ไหมเออโยมรู้จักคนตาหวานไหม ไอ้คนตาหวานนี่คนพวกคนราคะนะคนราคะมาก เจ้าชู้เนี่ยเจ้าชู้ประตูดินผู้ชายก็มีผู้หญิงก็เยอะนะโยมนะสมัยนี้ด้วยเนี่ยตาเจ้าชู้ไอ้ตาหาเรื่องพวกเนี้ยตาตายิ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะโยมตาหาเรื่องนั่นเลยตาหวานเชียนะครับ บางคนก็ ตาเขียวใช่ไหมตาเขียวนี่เป็นไงเหมือนก็คือพวกอะไร พวกโทสะจริตนะโยม อะไรผิดหูนิดนึงก็ <laughs> เอาแล้วตาขวางมองเป็น หมาบ้านะก็จะกัดจะงับคนโน้นคนนี้คนรอบข้างไปหมดเลยตาเขียวอะโยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นตามันบางคนก็มีโมหะเยอะๆคนโมหะเยอะๆนี่ตามจะลอยปือๆนั่งฟังเทศก็เหมือนจะหลับโยมนะ เออบางคนก็ดีจดเลคเชอร์ไปเรื่อยๆใช่ไหมโยมเพราะนั้นตาลอยพอตาลอยนี่มันตาโมหะทีนี้ตาโมหะมันก็คนโมหะมันงมงายนะโยมนะ โมหะนี่มันไม่ใช่หลงอย่างเดียวนะโยมนะมันงมงาย อย่างวันที่หนึ่งวันที่สิบหกอ่ะ มีเรื่องเล่าให้ฟังนะมี ผู้หญิงคุณนายคนหนึ่งโยมอย่าให้ได้ยินเชนะว่าพระที่ไหนบอกมีเลขดงเลขเด็ดอะไรนะโยมอย่าให้ได้ยินเชนะไปหมดวันหนึ่งไอ้ลูกน้องแกบอกว่านี่คุณนายนู่นพระป่าอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยบอกหวยแม่นจริงนะคุณนายอ๋อจริงเหรอจริงเหรอไปไปเดี๋ยวก่อนใกล้หวยออกเราจะไปกันไม่อย่างนั้นนะ ไปถึงวัดป่าที่อุดรโยม ไปถึงก็หลวงพ่อเป็นพระปฏิบัติพระป่าโยม นั่งกรรมฐานเจริญมนต์ไปเรื่อยโยม นั่งไปนั่งมาอ้าว โยมก็มาถามหลวงพ่อคะอีฉันมาจากกรุงเทพเจ้าค่ะ นะพอดีว่าเนี่ยมันใกล้วันที่หนึ่งแล้วนะ ก็หลวงพ่อพอมีเลขเด็ดๆให้อีฉันไหมคะเนี่ยถามหลวงพ่อไหม โอ้โยม ต้องทำมาหากินโยมอย่ามาเล่นหวยมันไม่ดีเป็นอบายมุขพระเจ้าไม่สรรเสริญพระก็สอนไปนะนี่โยมไป เอ่อรักษาศีลดีกว่าอย่างน้อยก็ศีลห้าศีลแปดโยมก็รักษาไปเถอะกลับไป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  เป็นไงโยมคุณนายได้ยินอย่างนั้นไปตีเป็นเลขโยม เลขอะไรโยม โอ้โหต่อพร้อมเพรียงกันเลยเออคุณนายครับทุ่มสุดตัว จริงเปล่าพอไปหาหลวงพ่อครั้งแรกอย่ากันนั้นเลย ซื้อไปหน่อยๆพอถึงเวลาวันวันหวยออกโยมพอหวยออกปุ๊บตูมมา เลขท้ายสองตัวที่ออก ห้าแปดโอ้โหโยมคุณนายโดด โลดเต้นมากเลยโยม ดีใจหุยหลวงพ่อบอกหวยแม่น พอรุ่งขึ้นโยมซื้อของไปถวายหลวงพ่อโหหลวงพ่อบอกหวยแม่นมากเลย ก็คุยกันไปกันมาถามหลวงพ่อต่อหลวงพ่อแล้วงวดหน้าพอมีไหมครับ โยมอาตมาให้ไปรักษาศีลห้าศีลแปดโอ้โยมไปแทงหงแทงบนฟุกมาไม่รู้เอาโยมไปไปกลับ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 ไปไม่ยอมมาขออีกไม่เอา คุณนายตีไปเลขเลยโยม <laughs> คุณโยมเลย สุดยอดจริงนะโยมนะเออเป็นอย่างนั้นนะโยมนะ เออสุดท้ายโยมคุณนายไป ไปซื้อหวย งวดต่อมามันออกแปดห้าจริงโยม
เช้าวันพรุ่งนี้เราจะมาติดตามปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้กันต่อนะคะ เพราะตอนนี้น้องเป็นหนึ่งมีบางสิ่งมาฝากใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นอกจากจะเป็นวันลอยกระทงแล้วยังเป็นวันธรรมสวนะด้วย เป็นหนึ่งจึงขอนำธรรมสาระว่าด้วยเรื่องของวันพระมาให้ได้สดับกันค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
ในฐานะที่วันนี้เป็นวันพระอาตมาภาพก็เลยอยากจะฝากแง่คิดให้กับญาติโยมทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นคนพุทธเนี่ย เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจึงต้องกำหนดให้มีวันพระ คือวันพระจริงๆในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านเรียกว่าวันธรรมสวนะนั่นก็คือวันสำหรับการฟังธรรม โยมอาจจะคิดว่าการฟังธรรมเป็นเรื่องไม่จำเป็น แต่จริงๆแล้วเนี่ยในในยุคปัจจุบันซึ่งทุกอย่างมันถูกบีบให้ต้องเร่งรีบไปหมดเนี่ยการใช้ชีวิตของเราบางทีเนี่ยเราถูกความเร่งรีบบีบให้ต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จะโดยที่เราเต็มใจที่จะทำหรือว่าเราไม่เต็มใจที่จะทำก็ตามเนี่ยบางทีสิ่งหนึ่งที่เราหลุดหรือว่าเราหลงลืมไปนั่นก็คือความมีสติบางทีเราทำงานด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้อยู่กับตัวเองเราทำงานโดยความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่กับครอบครัวเราทำงานโดยความรู้สึกว่าเราเราไม่ได้อยู่กับกับลูกหรือกับคนที่เรารักฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยการมีวันวันพระในแต่ละในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราได้ ได้หยุดกิจกรรม หลายๆอย่างคือทำให้เราได้มีเวลากลับมาทบทวนแล้วก็หันหน้าเข้าเข้าสู่ทางธรรมมากขึ้นคือ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ธรรมเนี่ยมันจะช่วย ทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบขึ้นแล้วก็เย็นขึ้นเราอาจหาถือโอกาสก็ได้อย่างเช่นบางวัดเนี่ยก็กำหนดให้วันธรรมสวนะหรือว่าวันฟังธรรมเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ก็มีไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเป็นวันพระตามปฏิทินเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสถ้าเราหยุดงานก็ได้วันอาทิตย์หนึ่งเราจะอาจจะหาเวลาที่เรามีเวลาว่างเนี่ยทำกิจกรรมอะไรที่มันมันเป็นการที่เราได้ กลับมา ดีแลกตัวเอง ได้มาหยุดความรู้สึกที่มันวุ่นวายที่มันสับสนที่มัน เบื่อหน่ายคือถ้าเราเราได้รู้รู้จักการพักผ่อนตัวเองบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เหมือนกับได้ชาร์จพลังใช่ไหมเวลาเราเราเราทำงานการได้นอนหลับเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายเรามันได้พักผ่อนแล้วเรารู้สึกว่าเรามีแรงเช่นเดียวกันจิตใจหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันก็ต้องการ การพักผ่อนเช่นเดียวกันฉะนั้นนอกจากการให้เวลากับ กับร่างกายแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เวลากับ จิตใจของเราด้วยฉะนั้นก็อาตมาภาพก็อยากให้ญาติโยมเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของวันธรรมสวนะมากขึ้นในฐานะที่เราเราเป็นคนพุทธเนี่ยการได้เอาสิ่งดีๆมาใส่ตัวเราเนี่ยจะด้วยการให้ทานก็ได้หรือว่าเราจะตั้งตั้งใจอย่างเต็มที่ในการที่จะ รักษาศีลก็ได้คือเอ่อระวังพฤติกรรมทางกายก็ดีพฤติกรรมทางการ พูดก็ดีคือข้อดีของศีลเนี่ยมันช่วยสองอย่างนั่นก็คือการควบคุมพฤติกรรมทางกายกับทางวาจาของเราฉะนั้นการมีวันพระเนี่ยเราอาจจะลองลองทดสอบกับตัวเองก็ได้ลองฝึกดูว่าเราจะควบคุมพฤติกรรมทางกายแล้วก็ทางวาจาของเราอย่างไงที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแล้วก็ไม่ไม่ก่อทุกข์ให้กับตัวเองนี่คือสิ่งที่อาตมาภาพอยากจะฝากไว้
หากคุณผู้ชมมีสิ่งที่น่าสนใจหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะ อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามานะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากจะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
แล้วกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะได้เวลาต้องลากันแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ